มีปั๊มปั๊มสองชุดนะครับ ดูดน้ำจากบ่อตัวนี้เข้ามาสองชุดตัวนี้เนี่ย ปั๊มมัน ตัวหนึ่งสิบห้าคิวต่อชั่วโมง สองตัวรวมกันสามสิบคิวซึ่งแปลงทั้งแปลงเนี่ยทั้งทั้ง ทั้งห้าโซนเนี่ยโซนหนึ่งใช้น้ำสามสิบคิว ครับแต่ทีนี้ตอนนี้ต้นเล็กเนี่ยพอต้นเล็กเราใช้น้ำไม่เยอะ
อืม
ผมก็เลยแบ่งปั๊มเป็นสองชุดชุดละชุดละสิบห้าคิวแทนแล้วก็ สิบห้าคิวตัวนี้มันแค่สามแรงมันก็จะกินไฟน้อยหน่อยคือที่นี่มันปลายสาย ไฟมันไม่พอก็เลยใช้เป็นตัวเล็กแทนแล้วก็ช่วงช่วงต้นเล็กเนี่ยผมก็เปิดปั๊มตัวเดียว
เปิดตามตัวเดียว
ครับเปิดปั๊มตัวเดียวเพราะว่ามันใช้น้ำน้อยอยู่จนมัน ต้นโตเราถึงจะเปิดสองตัวพร้อมกันก็คือ ก็ยอมยอมจ่ายค่าปั๊มแต่ประหยัดไฟช่วงแรกครับพอปั๊มเสร็จเข้ามาก็จะมีตัว pressure gauge วัดความดันนะฮะแล้วก็ ผ่านจาก pressure gauge ก็จะมีตัวตัวนี้เป็นตัวไล่อากาศ
ได้ค่ะ
ครับเพราะว่า เพราะว่าตัวนี้จะสูงสุดแล้วก็ท่อจะมุดดินลงไปอากาศจะค้างอยู่ตรงนี้เยอะ นี้ถ้าอากาศค้างเยอะมันก็จะมีแรงต้านทานเยอะ แรงดันน้ำก็จะหายไปเยอะครับก็จะไล่อากาศสองตัว หัวท้ายนะ จากไล่อากาศเสร็จก็จะมาเข้าชุดกรอง ชุดกรองตัวนี้นี่ ยี่สิบคิว ก็จะใช้สองตัวเอ้ยตัวนี้สามสิบคิว คือชุดกรองนี้จะเผื่อเป็นสองเท่าของอัตราการใช้น้ำ ครับคือเราใช้น้ำสามสิบคิวก็กรองตัวนี้สามสิบสองตัว ก็จะล้างล้างแล้วแต่ก็จะดูความดัน หน้าหลังว่ามันตกเยอะไหมถ้าตกเยอะก็จะเริ่มล้าง เพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันตกตกไม่ตกฮะเลยต้องดูที่ pressure gauge เอาก็ตกตกประมาณสัก บาร์หนึ่งก็จะเริ่มล้างละ
ที่มันตกเพราะอะไรอะคะ
อ่ามันมีแรงต้านเยอะ หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้มันกรองแล้วมันอ่าตะกอน
มันมีตะกอนอะไรอ๋อ
อ่าตะกอนจะไปตันมันทำให้มันตกแล้วอีกอีกทางนึงก็คือ
อ๋อตัวนี้มันกรอง
เราให้ปุ๋ยทางน้ำ
อืม
ก็คือเราใช้ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเนี่ยผสมน้ำ
อืม
แล้วก็กรองเบื้องต้นก่อนมาใส่ตรงนี้ แล้วเสร็จปุ๊บเวลาเราให้ปุ๋ยทางน้ำก็เปิดวาล์วเข้าทางดูด ทีนี้ไอ้ปุ๋ยที่เรากรองเนี่ยมันก็จะไม่ใสมาก งั้นไอ้ตัวนั้นจะเป็นตัวกรองอีกรอบหนึ่ง
ทำไมเราไม่ใช้ปุ๋ยเกล็ดไปเลย
เออทำไมเราไม่ไม่ใช้ปุ๋ย
เราใช้ปุ๋ยอย่างนี้
แพง
ปุ๋ยที่ผสมกับ
ไม่แต่อย่างนี้มันก็ต้องมาล้างหรือ
แพง ต้องมาล้างแต่เราล้าง
จะมี
อืม
อยู่แล้วไงครับเพราะว่าน้ำน้ำเรามันมีตะกอนอยู่แล้ว
ตะกอนอ่ะ
อืม
อืม
ครับอ่าหัวของเรามินิหัวมินิสปริงเกอร์ตัวกรองเราร้อยสามสิบเมตร ตัวนี้ฮะความละเอียดมันร้อยสามสิบเมตร
แล้วถ้าเรากรอง
ไอ้ร้อยยี่สิบเมตรร้อยสามสิบไมครอน
อืม ล้างบ่อยๆแล้วไอ้ที่ที่เราตะกอนเราไปทิ้งไว้ไหนอะ
อ่าตัวนี้ครับ มันมันไม่เยอะครับมันตะกอนฝุ่นติดตามตามมันเป็นแผ่นดิสเนี่ยข้างใน
นิดหน่อย อ๋อ
ก็คือเวลาถอดก็ถอดถอดชุดกรองออกแล้วก็ขยายแผ่นดิสออกแล้วก็น้ำฉีดล้างเฉยๆครับคือตอน
น้ำฉีด อืม
เดิมเดิมตอนใช้เวนจูรี่มีปัญหายังไงพี่
มีปัญหาคือว่าเนื่องจากเวนจูรี่เนี่ยมันต้องใช้ ใช้ความต่างของแรงดันหมายถึงว่า เอ่อเราจะหรี่ชุดนี้ใช่ไหมหรี่วาล์วเมนออกให้น้ำไหลเข้าตัวนี้ นี้พอน้ำไหลเข้าเนี่ยถ้าถ้าน้ำมันต้องมีความเร็วระดับหนึ่งความดันตัวนี้มันจะลดลงแล้วมันถึงจะดูดปุ๋ยเข้ามา แต่ทีนี้เวลาเราใช้ไปเนี่ยเนื่องจากเราเรา คือถ้าดูดน้ำธรรมดาหรือว่าปุ๋ยเราเป็นปุ๋ยเกรดเนี่ยก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่นี้เวลาเราใช้ปุ๋ยเม็ดมาละลายมันมีตะกอนเยอะ
อืม
ตะกอนก็จะมาติดที่ตรงนี้
อืม
ทำให้ความต่างความดัน ต้นกับปลายเนี่ย
ไม่เท่ากัน
มันต่างไม่เยอะละเพราะตรงนี้มันตัน ต่างไม่เยอะไอ้นี่ก็เลยไม่ดูด ครับ ก็เลยตัวนี้ใช้ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าใช้ปุ๋ยเกล็ดก็อาจจะใช้ได้แต่ต้องล้างกรองดีๆ ซึ่งมันจะยุ่งกับเรามากก็เลยใช้วิธี
อืม
เอาเข้าที่ทางดูดแทน ถึงมันยังไงมันก็อัดอัดไปผ่านกรองให้ได้อะฮะ ไม่ต้องอาศัยความต่างความดันละ งั้นตัวนี้จะ operate ง่ายกว่าแล้วก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเลยก็จะถูกกว่า
อืม
ครับตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ นะงั้นงั้นตอนล้างนี่ก็คงล้างประมาณก็ส่วนใหญ่จะดูที่ความดันเอา ครับปกติปกติ ก็สองสามวันทีหนึ่ง
อืม
เท่าเท่ากี่บาร์ครับเราถึงรู้ว่ามันตันนะครับพี่
ต่างกันประมาณบาร์หนึ่งครับ
เดิมเดิมมารับได้กี่บาร์ครับโทษครับแรงดันตรงนี้
เดิมมันจะต่างกันถ้าล้างใหม่ๆต่างกันประมาณครึ่งบาร์
เดิมมันมันถึงกี่บาร์นะครับ
อ่า
สองบาร์สามบาร์
อ๋ออ๋อตันไม่ตันเราดูที่ความต่างความดัน คือคือขาเข้าเนี่ยปั๊มเราทำงานได้เต็มที่สามบาร์อยู่แล้ว
สามบาร์
คือสูงสุดของปั๊มที่มันทำงานเหมือนหมายถึงปิดวาล์วหมดเลยเนี่ยเราสตาร์ทปั๊มเนี่ย
อัดสามบาร์
อัดได้แค่สามบาร์
ครับ
ทีนี้พออัดสามบาร์เสร็จ ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันตันถ้ามันไม่ตัน ไอ้ตัวนี้จะสามบาร์ตัวนี้อาจจะสองบาร์เกือบสามบาร์ แต่พอมันเริ่มตันตัวนี้ตัวนี้จะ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 ต่างกันเยอะละตัวนี้อาจจะลงเหลือสองบาร์หรือครึ่งบาร์หรือบาร์หนึ่งคือยิ่งตันเยอะตัวนี้มันก็จะตกตกก็คือแรงดันไปทางนู้นก็จะน้อย ครับพอถ้าแรงดันน้อยไอ้ ต้นทางก็จะสปริงเกอร์พ่นทางก็จะจะพ่นแต่ปลายทางจะไม่มีน้ำ
อืม
เพราะอะไรความเพราะแรงดันมันไม่ไปไม่ถึง ครับก็เลยพยายามออกแบบท่อ ท่อท่อแขนงให้ใหญ่หน่อยเพื่อที่จะให้น้ำต้นกับปลายเสมอกัน ครับ ที่นี่ใช้ท่อสามสิบสอง สามสองมิลท่อท่อนิ้วหนึ่งท่อท่อแขนงตัวนี้ครับ
อืม
ของแต่ละฟูกอะครับ
ค่าใช้จ่ายที่ติดตั้งชุดนี้ไป
ทั้งแปลงมันเกือบสองแสน
ทั้งแปลงเลยใช่ไหมครับ
ทั้งแปลงเลยครับ
แล้วเฉพาะชุดนี้ครับพี่
ชุดนี้เหรอ ชุดนี้ผมว่า ถ้าอันนี้อันนี้อันนี้หมื่นแปดก็ประมาณสักสี่หมื่นเลยครับ
คร่าวๆสี่หมื่นกว่าบาทครับ
ประมาณสี่หมื่นได้
สองแสนรวมค่าติดตั้งเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาบอกทำไม
สองแสนไม่ลงค่าแรง
เดี๋ยวเขาบอกมาจ้างเราหรอก
อันนี้
ค่าของ
เราไม่ได้
ตัว
อย่างเดียว
นะไม่ติดตั้งค่าของ
นี้มอเตอร์กี่แรงนะพี่
ไม่คิดค่าแรงเลย
มอเตอร์สามแรงสองตัว
สามแรงสองตัวครับ
ค่าแรงไม่ได้
ครับ
ที่แล้วจริงๆแล้วสองตัวนี้ส่งได้กี่ไร่ครับพี่
อ่าส่งเป็นโซนครับสองตัวนี้ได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 ้สามสิบคิวคือขึ้นอยู่กับจำนวนต้นเรา
อ๋อ
คือคือปกติผมคิดผมคิดว่าเราปลูกกี่ต้นต้นหนึ่งดูที่สมมติต้นร้อยห้าสิบลิตรใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าต้นร้อยห้าสิบลิตรก็ร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมง
น่าจะ
อ่าพันต้นก็เท่าไหร่ละไอไอร้อยต้นก็
สิบห้า
หมื่นห้าพัน
อืมสิบห้าคิว
อ่าสิบห้าคิว
ต่อชั่วโมงก็มา
ครับ
select ปั๊มเอา
ก็คือนับนับต้นเอาครับว่ากี่ต้นถึงมาเลือกปั๊ม
อืมต้นร้อยห้าสิบ
ครับ